สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้มากับรถอีกหนึ่งลำที่ประหยัดสุดๆ ถูกสุดๆ ที่สุดในเว็บแล้วนะครับ กับ Nissan Sylphy เครื่อง หนึ่งจุดหก วี ปี สองพันสิบสี่ เป็นเบนซินบวก LPG นะเพื่อนๆ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ ขับดีมากๆ ประหยัดสุดๆ เอกสารครบพร้อมโอนครับ ตัวนี้เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโล ไมล์น้อยมากครับ เป็นสีดำตัว V มาด้วยล้อแม็กนะ ข้างนอกใสกิ๊บเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขีดข่วน หรือการเบียดชนแต่อย่างใดนะครับ โอ้โห Sylphy ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเพื่อนๆ ใครไม่ชอบระบบก็ตัดออกก็ขับเป็นเบนซินครับ ดังนั้นเราได้ตัว V ด้วยนะครับ ข้างในเบาะสีครีมสวยๆ ใสๆเลยนะครับ มาด้วยจอ Android ติดตั้งมาเพิ่มนะ ใหญ่ๆ บิ๊กๆเลย เล่นเพลงสนุกสนานมากมายเลยทีเดียว Entertainment ครบครันครับ โอ้โห เครื่องยนต์ใสๆนะ นะครับ เดิมๆนะครับ ผมเดิมๆเลยนะครับ นะ เปลี่ยนมาแค่ตัว LPG เท่านั้นเองนะ ดังนั้นใครที่ชอบนะครับ สายประหยัดขับสบายๆนะครับ แล้วก็ได้โฉมที่สวยๆ ตัว V ด้วย หนึ่งจุดหก ปี สองพันสิบสี่ ด้วย ราคานี้นะครับ ย้ำนะไม่มีอีกแล้วครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เน็ตๆนะไม่บวก Vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อสดได้ซื้อครับ จัดไฟแนนซ์ได้ก็มาคุยกันครับ มีทีมงานให้การดูแลเรื่องของการจัดไฟแนนซ์แน่นอนได้รับรถแน่นอนครับ กับที่นี่เลยนะครับ รถจอดอยู่รามอินทรานะเพื่อนๆนะครับ อยู่ข้างๆศูนย์ เอ็ม จี นะ สวยๆเลยคันนี้นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า สุดว้าวจริงๆครับ ไม่มีแล้วราคานี้ไปเช็คไปหาได้เลยนะครับ กับ Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก วี ปี สองพันสิบสี่ ครับ